จินสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็กลับมากับ พัสดุทั้งหมด สอง พัสดุในคลิปนี้นะคะ ก็น่าจะมีแค่สองพัสดุนะนะคลิปนี้ ซึ่ง สอง พัสดุในวันนี้คือ collectbook ที่เราไป pre มาตั้งแต่ อันนี้ pre ตั้งแต่ ต้นปี อันนี้เพิ่ง pre ตอน สี่จุดสี่ นะคะ ก็เดี๋ยว จะแบ่งเป็น สอง part คือ part unbox แล้วก็ part รีวิว collectbook ของเราทั้งหมด แต่ว่า ก็ต้องใช้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ลองใช้เราก็จะไม่รู้ว่ามันมีข้อดีข้อเสียข้อจำกัดอะไรบ้างเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะพัสดุนี้ก่อนนะคะ รอนานมาก สิ่งนี้ก็คือน้อง collectbook ของแบรนด์อะไรนะ คะ น่ารักมากทุกคน อันนี้เราเห็น ช่องหนึ่งใน YouTube นั่นแหละ เขา รีวิวแฟ้มการ์ดอันนี้ แล้วมันน่ารักมาก เราก็เลยแบบ ไปตามหาไปตามหาไปตาม pre แต่อุปสรรคก็คือ
อีเกาหลีมันติดประท้วงใช่ไหมคะ เกาหลีใต้เขาติดประท้วง ก็เลยแบบเว็บก็เลยไม่ส่งของเว้ย แล้วมันก็ขึ้นแบบเตรียมจะส่งประมาณเดือนหนึ่งอะคือร้านเขาตามให้ตลอดนะ แต่ว่าเกาหลีมันติดประท้วง ก็เลยแบบรอนานเพิ่มเป็นพิเศษจากรอสองเดือนก็กลายเป็นรอสี่เดือน
อีเกาหลี แล้วก็คือแบบนานมาก นานแบบนานจนก็คือฉันลืมไปแล้วเด้อ โอ้ยน่ารักมาก น่ารักกว่าที่คิดเยอะเลย นี่นะคะเป็น collectbook ของแบรนด์อะไรอะ Artbox ของแบรนด์ Artbox ใช่ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า น่ารักมากทุกคน เป็นแบบสีชมพูงี้ นี่ น่ารัก มาก คิดไม่ผิดเลยที่ซื้อ แปดสิบช่อง ก็ประมาณ สี่สิบแผ่น เยอะเวอร์ ใส่จน ตาเหลือกตาแหลกไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองเอาการ์ดมาใส่นะคะ นี่ อุ้ยน่ารักมาก นี่ น่ารักมากเลยค่ะทุกคนเอาไว้ แต่อันนี้เดี๋ยวจะ ไปหารูปมาใส่นะคะ ก็เป็นรูปอินจุนอยู่แล้วเนี่ย ก็ เล่มนี้เราซื้อมาประมาณ สามร้อยกว่าบาท สามร้อยต้นๆ แต่เราเป็นคนที่ชอบดูหลังการ์ดอะเราคิดว่า ถ้าใส่แบบนี้ <laughs> ก็จะไม่เห็นหลังการ์ดไง มันต้องใส่หน้าเดียวอะเนาะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่าจะเป็นอะไรยังไง แต่ว่าน่ารักมากนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากตามก็ แฮชแท็กแฟ้มเก็บการ์ดใน เอ่อ Twitter ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ น้องคนแรกผ่านไป ต่อมาเรามาดูกันต่อที่ อันนี้นะคะ จากแบรนด์ sooang เนาะ ชีก็จะแปะมาว่า
Hello, this is Australia. Thank you for coming to our market. I hope our product will happiness in your daily life. Thanks for purchasing it. I hope you have a shining day.
น่ารักมาก เออ อุตส่าห์จะแกะแบบสวยๆ ไม่สวยละจ้า ได้เร็วมากเลยนะคะทุกคน เรากดประมาณวันที่สามที่สี่ เมื่อวานวันที่สิบเอ็ดก็ได้แล้ว โอ้ยห่อดีมาก ห่อดีมาก แล้วก็อันนี้เราได้มาในราคาที่ค่อนข้างจะถูก มากมาก เพราะอะไร เพราะเราใช้โค้ด สี่จุดสี่ นะคะ มันลดจากราคา สามร้อยเจ็ดสิบ เหลือ สองร้อยห้าสิบ กว่าบาท ใช้ลด ใช้โค้ดที่แบบ follow ร้าน เราจะได้ส่วนลดอีกประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรนั้นเนี่ย สรุปอันนี้เราได้มาในราคา สองร้อยสี่สิบหก บาท รวมส่งนะคะ ใช้โค้ดส่งฟรีอีกต่างหาก ถ้าอยากได้ก็ ถ้าไม่รีบเนี่ย เราแนะนำให้ซื้อช่วงที่แบบเป็นช่วง สี่จุดสี่ ห้าจุดห้า หกจุดหก หรือว่าแบบถ้าจะให้มันลดจริงๆ มันจะลดช่วงปลายปี ช่วงปลายปีคือช่วงที่ลด ลดแบบลดกระหน่ำ summer sale มาก ก็ทุกคนก็ลองไปดูกันได้นะคะ นี่ก็จะเป็น gift หรือว่าเป็นของแถมที่เขาให้มาเนาะเป็นสติกเกอร์ น่ารักมาก แล้วก็นี่จะเป็น collectbook นะคะ น่ารักมาก sooang เราเรา pronounce ชื่อแบรนด์ถูกไหมเนี่ย sooang น่าจะถูกแล้วเนาะ ไส้แฟ้มก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัว อยู่นิดนึงนะคะ แต่ก็ เพราะว่ามันก็โอเคนะ โอ้ยน่ารักมากเลย นี่นี่นี่ต้องใบนี้สิ โอ้ยทุกคนน่ารักมาก โอ้ยเขิน <laughs> อะไรวะ แต่น่ารักมากจริงๆ เดี๋ยวก่อน นี่ แล้วคนอะไรมีการ์ด อันนี้สองอัน ก็คือเรานั่นเอง แบรนด์นี้รู้สึกว่าจะเป็นคลื่นน้อยกว่านะคะ อันนี้ที่เรารีวิวไปคลิปที่แล้วคือตอนเปิดมานี่คือคลื่นเต็มเลย แต่อันนี้เปิดมามันไม่ค่อยเป็นคลื่น น้องไม่ค่อยเป็นคลื่น แต่น้องจะติดกันนิดนึง เราจะไม่ เราไม่ค่อยอยากจะใส่สองด้านเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า มันไม่เห็นหลังการ์ดอะ ก็จะใส่ได้แค่ยี่สิบใบ แต่การ์ดเราไม่เยอะหรอกจริงๆนะ เพราะใบที่เราอยากได้ก็คือราคายังสูงอยู่เลย นี่นะคะ น่ารักมาก จ้าจัน ก็เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปใช้ เด็กๆพวกนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวนะคะว่าเด็กๆหลังจากที่ใช้มาสักพักเนี่ย มันมีทั้งข้อดีข้อเสียหรือว่าข้อจำกัดอะไรยังไงบ้าง ก็เผื่อว่าใครที่กำลังสนใจน้องๆแบรนด์ไหนเนี่ย จะได้ดูคลิปนี้แล้วเอาไปเป็นเหตุผลประกอบในการตัดสินใจเลือกซื้อเนาะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ
และเนื่องจากคลิปรีวิวเราพูดนานมาก ถ้าเอามาต่อมันจะทำให้วิดีโอยาวและจะเกิดปัญหาในการตัดต่อ เราจึงตัดสินใจแบ่งเป็นสองคลิปแทนนะคะ สำหรับคลิปแกะ collectbook ก็จบเพียงเท่านี้ ส่วนคลิปรีวิวเดี๋ยวจะตามมาในเร็วๆนี้ค่ะ